อาหารพวกเนี้ย เธอทานเสร็จแล้วอ่ะต้องเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ อย่าให้มันส่งกลิ่นเหม็นรบกวนเพื่อนร่วมห้อง ฉันเคยบอกแกแล้วใช่ไหม ว่ามารยาทการอยู่ร่วมกันเนี่ยเวลาแกกินอะไรเนี่ยก็ให้ล้างให้สะอาด ถ้าแกยังพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้นะแจ้งอาจารย์ประจำหอ ให้ไล่แกออกไปจากที่นี่เลย
นี่คุณป้าว่าหนูเหรอคะ หรือคุณป้าว่าให้ลูกของคุณป้าเนี่ย
วิว แกอยู่หออ่ะแกก็อดทนนะ เดี๋ยวพี่อ่ะจะมาเที่ยวหาแกบ่อยๆ
พี่นีแล้วใครจะช่วยพี่เก็บผักล่ะ
โอ้ยแกไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องเก็บผักอ่ะฉันเก็บผักเองได้ แกอะตั้งใจเรียนก็แล้วกัน เรียนให้จบปีสี่นะเว้ย นะ พี่จะพยายามส่งเงินให้แกเรียนจนจบ
ได้เลย
เพื่อนร่วมห้องแกล่ะ
รูมเมทนะพี่นี
สวัสดีจ้า ยังไงก็ตั้งใจเรียนนะ เรื่องเก็บผักเรื่องทำนาไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวพี่จัดการเอง
พี่ก็ไม่ต้องไปห่วงฉันนะฉันจะตั้งใจเรียน
เออ นั่นแหละ
นี่ ลูกอุตส่าห์สอบติดมหาลัยได้ทั้งที เฮ้ย ทำไมได้ รูเมท มันนอกมันนอกอย่างนี้ล่ะ เฮ้ย แล้ว นี่มหาลัยอะ ทำไมต้องให้เด็กปีหนึ่งอยู่หอในด้วยอะ โอ้ยโหบี ลูกแม่ หนูอดทนหน่อยนะคะ ปีเดียวนะลูกนะ
ค่ะแม่
เดี๋ยวปีหน้าแม่จะซื้อคอนโดตรงข้ามนี้ให้หนูเลย
จริงนะคะแม่
จริงส
อืมหินูอยากให้ถึงปีหน้าไวๆจังเลยอ่ะหนูไม่อยากอยู่แบบนี้อ่ะ
พี่ไปก่อนนะ ตั้งใจเรียนนะแก แล้วเดี๋ยวจะเอาไข่เอาผักมาให้นะ จะได้มีโปรตีนมีผักกินนะ
อืมไม่ดูนั่นสิ
ไปก่อนนะ
กลับดีๆนะพี่นะสวัสดีค่ะ
ห้องก็แคบมากเลยอ่ะ
กลับก่อนนะคะ ไปนะวิวนะ
อดทนหน่อยนะลูก แม่ให้พี่เลี้ยงมาอยู่กับหนูไหม
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ แค่ อยู่กันสองคนอ่ะ ก็อึดอัดมากพอแล้วค่ะแม่ ห้องก็เล็กเท่ารูหนูอ่ะ
สงสารจังเลยลูกแม่ อืม ลูกบีจ๋า เดี๋ยวแม่ต้องไปก่อนนะคะ
ค่ะแม่
นี่แม่โอนค่าขนมให้หนูหมื่นหนึ่งแล้วนะ พอไหมคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะแม่แม่น่ารักที่สุดเลย
อืม เป็นห่วงจังเลยค่ะ
แม่มาหาหนูบ่อยๆนะคะ
จ้า อืมอืม
อืม
อื
อืม
ม นี่เธออย่ามานอก เธอรู้ใช่ไหม ว่ามารยาทการอยู่ร่วมกันน่ะ ต้องทำยังไงบ้าง เนี่ย พวกอาหารพวกเนี้ย เธอทานเสร็จแล้วอ่ะต้องเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ อย่าให้มันส่งกลิ่นเหม็นรบกวนเพื่อนร่วมห้อง แล้วพวกเสื้อผ้าด้วย ก็เก็บให้มันเรียบร้อยอย่าวางให้มันระเกะระกะ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ทำตัวบ้านนอกแถวนี้นะ
แม่ไปนะคะลูก
ค่ะแม่ แม่ขับรถดีๆนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ยังเลยค่ะ เพิ่งถึงห้องเอง อืม แล้วกินข้าวหรือยัง โอ้ยังเหรอ อืม หาอะไรกินด้วยนะ เนี่ยเขาก็กำลังจะหาอะไรกินอยู่พอดีเลยอะ อืม ใช่ อืม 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 ได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไว้คุยกันค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย เธอ ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อ เราทำรายงานวิชาการตลาดอะ
อืม เออคือเราขออะไรเธออย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อะไรเหรอ
เออ คือเราขอเอาเพื่อนมาที่ห้องได้ไหม
เพื่อน หมายถึง พาเพื่อนมาทำรายงานที่ห้องเหรอ
เออ อืม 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 ได้ไหม คือเราจะพาเพื่อนมาที่เตียงของเราอ่ะ จะไม่ให้มายุ่งที่เตียงของเธอเลยนะ นะ
เออ ได้สิ
อื้อหือขอบคุณนะวิว วิวน่ารักที่สุดเลยอ่ะ ขอบคุณนะ <laughs> มีอะไรก็ เรียกฉันได้นะ ถ้าอยากให้ช่วยอะไรอ่ะ
ใจนะบี
จ้ะ
เข้ามาเลยค่ะ
วิว
เอ้าพี่นีสวัสดีค่ะ
จ้า อาวี สวัสดีจ้า
พี่นี
สวัสดีค่ะ
พี่นีมานั่งก่อน
วิวทำอะไรอยู่อะทำการบ้านเหรอ
ใช่พี่นี
เอาเอากิน
อุ้ยเราได้อะไรมาเนี่ย
นี่พี่เอาผักมาให้นะนี่ผักพี่ปลูกเอง มีผักแล้วนี่ไข่ อันนี้พี่เลือกลูกโตๆนะ ไข่ที่บ้านเราเอง
โห
แต่ รอบนี้ได้มาแค่ห้าห้าฟองอะวิว
อุ้ยไม่เป็นไรพี่ห้าฟอง
แล้วก็มะนาวนี่
อยู่หลายวัน
จากสวนเราเผื่อแกอยากกินยำใส่ยำมาม่าอะไรอย่างงี้นะบีนะ เมื่อเช้าอ่ะพี่ทำขนมสอดไส้ไปใส่บาตรนี่แกลองชิมดูนะ
อุ้ย
บีมาชิมดูสิขนมสอดไส้อร่อยนะพี่ทำเอง
มาแก
ไม่เป็นไรอะค่ะ
ไม่ชอบมั้งกินดูสิวิว
ได้พี่นี
อร่อยนะเนี่ย
โอ้โหพี่นี
ใส่ไส้เยอะด้วย
อุ้ยไส้เยอะมาก
กินกินกิน
อื
วิวนี่
ม
อ
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอพี่นี
ืม
อืม อืม แป้งดีมากพี่นี ฝีมือไม่ตก อร่อยอ่ะพี่นี
นี่วิว แกอยู่หออ่ะเป็นไงบ้าง
อื
หืม
ม ช่วงนี้ก็ดีพี่แต่ก็งานเยอะนิดนึง
วิว อดทนหน่อยนะ ยังไงอ่ะ ก็เรียนให้จบนะ แล้วก็ ใช้เงินประหยัดประหยัดหน่อยนะวิวนะ พี่ก็จะเอาผัก พยายามเอาผักมาส่งให้แกเอาไข่มาส่งให้แกเรื่อยๆอ่ะ แกจะได้มีเงิน ไปจ่ายหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะ พี่ก็จะพยายามเต็มที่นะส่งแกให้เรียนจนจบ
ขอบคุณนะพี่นี
อืม เนี่ยว่าจะทำขนมขายด้วยอร่อยไหม
อร่อย
อืม
ขายดีแน่นอนพี่นี
กินแล้วก็เก็บไปทิ้งนะอย่าให้มันรกห้องมันจะมีกลิ่นเหม็นเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
งั้นพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวต้องเอาผักไปส่งที่ตลาดอ่ะ
พี่นีสวัสดีค่ะ
ตั้งใจนะวิวนะ
ขับดีๆนะพี่นะ
ปีไปแล้วนะ
จ้า
อ้าว ลูกบีคะ ทำไมจะกลับบ้านไม่บอกแม่ล่ะคะนี่แม่เกือบออกบ้านไปงานสมาคมแล้วนะ
แม่คะ บีไม่อยากอยู่หอแล้วค่ะแม่
ทำไมล่ะคะลูก
ก็ยายวิวสิคะแม่ แม่รู้ไหมคะ เสื้อผ้าไม่เคยซักเลยนะคะ แถมเวลากินอะไรเสร็จอะไม่ยอมล้าง แล้วก็เอาไปแช่ตรงอ่างล้างหน้าด้วยอะอิวแถมเวลากินขนมนะคะแม่ เอาไปกินบนที่นอนด้วยอะหนูรับไม่ได้สกปรกมากเลยค่ะแม่
เนี่ยแหละนะ ลูกชาวไร่ชาวนา คงไม่รู้จักมารยาททางสังคมหรอก ไปค่ะลูกเดี๋ยวแม่จะไปจัดการมันเอง ไปค่ะ
ค่ะแม่
นี่ ฉันเคยบอกแกแล้วใช่ไหม ว่ามารยาทการอยู่ร่วมกันเนี่ยเวลาแกกินอะไรเนี่ยก็ให้ล้างให้สะอาด เสื้อผ้า ก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย ไม่ใช่ปล่อยให้มันสกปรกแบบนี้ นี่ ถ้าแกยังพูดไม่รู้เรื่องแบบนี้นะ ฉันจะแจ้งอาจารย์ประจำหอ ให้ไล่แกออกไปจากที่นี่เลย
นี่คุณป้าว่าหนูเหรอคะ หรือคุณป้าว่าให้ลูกของคุณป้าเอง
นางเด็กบ้านนอก นี่ แกกล้าเถียงฉันเหรอ
หนูไม่ได้เถียงนะคะ
นี่ ไม่ต้องมาไล่น้องฉันหรอกค่ะ ฉันน่ะจะพาน้องฉันไปอยู่หออื่นอยู่แล้วค่ะ
ดีไปเลยนะพากันไปเลย ลูกฉันน่ะ จะอยู่แบบไม่ต้องอึดอัด
อึดอัดเหรอคะคุณนาย ฉันว่าคนที่ต้องอึดอัดอ่ะเป็นน้องสาวฉันมากกว่า ที่ต้องอยู่ร่วมห้องกับลูกคุณนายอะค่ะ เล่นเอาผู้ชายมานอนในห้องแบบนี้ใครกันแน่คะที่ต้องอึดอัด
นี่ แกแกกล้าใส่ความลูกฉันเหรอ
ใส่ความเหรอ วิว เอารูปให้เขาดู คุณนายเขาจะได้เห็นกับตา ว่าลูกเขาเป็นคนยังไงกันแน่
นี่ค่ะ
อืมพี่ไก่ อุ้ยอันนี้สวยจังเลยค่ะ
ดูนี่สิ
อุ้ยสวยมาก อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย อุ้ยอยากได้อะพี่ไก่ <laughs> อยากได้จังเลย
อันนี้อันนี้อันนี้สวย
อืม อันนี้ก็สวย อันเนี้ย คือพื้นเลย
บี
อ้าว อ้าวมีอะไรวิว
เออ เดี๋ยวฉันไปนอนห้องเฟิร์นกับกีวี่นะ
อ้าวทำไมอ่ะ
อืม อ๋อ มีทำรายงานวิชาการตลาดอะแล้วกลัวกลับดึกอะเดี๋ยวนอนนู่นเลย
อ๋อจ้ะตามใจตามใจ อันนี้ก็น่ารักพี่ไก่ อืมสวยอ่ะ
อืม สวยเนาะ
อืมขอบคุณค่ะ อืม อร่อยไหม กินเยอะๆนะ อ่ะ <laughs> วันนี้พี่ไก่มีเรียนไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
อืม แต่วันนี้ไม่ไปไหนหรอ อ่า
พี่ว่า พี่กลับก่อนดีกว่า
อ้าวจะกลับแล้วเหรอ
ไว้เดี๋ยวพี่โทรหานะ
ได้ค่ะ
ไปละ
อืม
บี
หืม กินไหม
ทำไมบีวางเสื้อผ้าเกะกะแบบนี้อ่ะ ทำไมไม่เก็บให้มันเรียบร้อย
ก็ฉันเพิ่งกลับมาจากมหาลัย ยังไม่ได้เก็บอ่ะ เดี๋ยวฉันเก็บ
แล้ว ถ้วยจานที่แช่อยู่ในซิงค์อ่ะ ทำไมบีเอาไปแช่ไว้ในห้องน้ำแบบนั้น ทำไมไม่เอาออกไปล้างข้างนอก มันสกปรก
ก็ ก็เมื่อกี้ฉันกินข้าวกับพี่ไก่อ่ะ แล้วลืมน่ะ เดี๋ยวฉันล้างเอง อืม ขอโทษแล้วกัน เดี๋ยวฉันล้างเอง เนาะ
อืม บี
หืม มีอะไรเหรอ
ฉันขอคุยอะไรด้วยหน่อยดิ
อืม ว่ามาสิ
คือ แกไม่พาแฟนเข้าห้องเราได้ไหมอ่ะ ฉันอึดอัดอะ เวลา แกพาแฟนมาที่ห้องอะ อีกอย่างอะ ฉันรู้สึกไม่ค่อยส่วนตัวเลยอะ
มันทำไมอะวิว ก็ไม่ได้ทำอะไรกันสักหน่อย มานอนเฉยๆนี่ คิดมากนะ
บี แต่เราเป็นผู้หญิงนะ จะพาแฟนเข้าห้อง แล้วเราก็อยู่ด้วยอะ เราไม่โอเค
นี่ ถ้าแกไม่โอเคอะ แกก็ย้ายห้องไปสิ จะไปยากอะไรล่ะ
นี่ นี่มันอะไรอะบี
ไม่จริงนะคะคุณแม่ไม่จริงเลยค่ะ
ไม่จริงได้ยังไงคะคุณนายไม่จริงใช่ไหม เปิดวิดีโอให้เขาดูเลย เปิดให้เขาดูเลยค่ะ ว่าพาผู้ชายมานอนที่ห้องนี้บ่อยมาก อย่าเพิ่งตกใจค่ะดูให้หมดค่ะดูให้หมดนะคะ จะได้เห็นกับตาค่ะ
แม่คะ เพื่อนหนูมันเป็นสาวสองค่ะแม่ไม่ใช่ผู้ชายค่ะแม่เป็นสาวสอง
สาวสองอะไรสาวสองเปิดซิเปิดซิผลตอนท้ายที่ ที่มันจูบกันให้ดูซิ สาวสองเหรอสาวสองเขาทำแบบนี้เหรอ
หมี โอ๊ยแม่
อย่าเพิ่งตีกันค่ะอย่าเพิ่งตีกัน
โอ๊ย
นี่ รู้จักไหมคะ มารยาทการอยู่ร่วมกันนะคะ เอาผู้ชายมานอนในห้องแบบนี้ ลูกชาวไร่ชาวนาเขายังไม่ทำกันแบบนี้เลยนะคะคุณนาย
แม่ โอ๊ย
ตีกันตามสบายนะคะคุณนายขอตัวก่อนนะคะ
พี่นี
อ้าววิวแกมาทำไมเนี่ย เสื้อผ้าเปื้อนหมด
โอ้ยไม่เปื้อนหรอกพี่
แกจะมาทำไมกลางทุ่งนาเนี่ยระวังเดินระวัง
พี่อะไรระวังระวังมาเร็ว
โอ้ยฉันไม่เป็นไรหรอกฉันเป็นชาวนาแกมาทำไมเนี่ยฮะ
ฉันหยุดหลายวันอะน่ะก็เลยจะมาช่วยพี่ทำนา
โอ้ย แกจะมาช่วยพี่ทำนาทำไม ทำไมไม่ตั้งใจอ่านหนังสืออยู่ที่หอ พี่บอกแกแล้วใช่ไหม ที่พี่ยอมเหนื่อยทำงานหนักขนาดเนี้ย ก็เพราะอยากให้แกมีอนาคตที่ดีตั้งใจเรียนหนังสือก็พอไม่ต้องมายุ่งกับพี่พี่ทำเอง
ฉัน ก็ตั้งใจอยู่แหละพี่แต่ เพื่อนร่วมห้องอะดิ
ทำไมแกก็อดทนไปสิ เราอะไม่ได้มีทางเลือกเหมือนเขานะวิวเราอะต้องอดทนให้มาก
เรื่องอื่นอะ ฉันจะไม่ว่าอะไรเลยนะพี่เรื่องกินแล้วก็ไม่ล้าง ผ้าก็ไม่ซักวางผ้าฉันก็เก็บให้
วิว เรื่องแค่เนี้ย มันเป็นเพื่อนกัน มันอยู่ห้องเดียวกันแล้วอ่ะเขาไม่ทำแกก็ทำซะ แกจะได้ไม่ต้องมีปัญหาไงแกอดทนเอาหน่อยนะวิวนะเชื่อพี่
พี่นี แต่มันมีเรื่องใหญ่กว่านั้น คือ บีอะ มันพาผู้ชายมานอนในห้องอะพี่ ฉันอึดอัดอะ
พาผู้ชายมานอนในห้อง
อืม
แล้วแกบอกเขาหรือยัง
ฉันก็บอกแล้ว แต่ช่วงนี้ฉันไปนอนห้องกีวีมันอะไปนอนเบียดกัน
แล้วแกไม่ย้ำเขาว่าว่าไม่ดีอย่าทำอย่างนี้
พี่นีฉันไม่ไหวอะฉันอึดอัดอะ
มันก็ไม่ต้องอยู่ละ ทำเรื่องขอย้ายหอก็แล้วกัน ไป ไป ย้ายหอก็แล้วกัน
โอ๊ย
ก็ไปเนี่ย ดีค่ะตามสบายนะคะ